สวัสดีครับ จากร้าน AJ Solar Cell อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้ออกนอกสถานที่ครับผมมาพบกันที่ เพิ่มไพบูลย์รีสอร์ทครับผมเป็นรีสอร์ทของพี่ชายครับผมพี่ตุ๊กนะครับ ตอนนี้กำลังตกแต่งเพิ่มเติมครับผม สถานที่ตั้งอยู่ที่ อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนี่แหละครับ ท่านใดที่แวะผ่านเส้นทางนี้นะครับ หนองบัวลำพูชุมแพนะครับถนน นะครับ หลักกิโลเมตรที่30นะครับจากชุมแพมาที่อำเภอสีชมพูนะครับ หลักกิโลเมตรที่30อยู่ซ้ายมือ ก่อนที่จะถึงสมพงษ์ฟาร์มนะครับ แต่ตรงนี้ก็มีที่พักให้ด้วยครับผมที่พัก เป็นรีสอร์ทนะครับ และก็กำลังตกแต่งสถานที่นะครับทำน้ำพุ มีซุ้มต่างๆนะครับ แล้วก็ทำเป็นคลองน้ำ เห็นสอบถามพี่ชายก็ว่าจะทำเป็นร้านอาหารอีสาน แล้วก็เป็นกาแฟสดนะครับ วันนี้ผมออกมาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์1แผงนะครับ อยู่บนหลังคานะครับอยู่บนหลังคา1แผง405 วัตต์ของจิงโกะนะครับ mono half cut cell แล้วก็ติดชุดเบรกเกอร์ ให้1ตัวครับ เพื่อที่จะต่อตรงนะครับ ต่อตรงเข้าหาปั๊ม submerse ตัวเล็กๆเนี่ยครับ พอดี submerse ตัวเล็กๆนี่เป็นของลูกค้านะครับที่มีอยู่แล้ว ของพี่ชายของพี่ตุ๊กเนี่ยแหละครับให้ไปลองดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเห็นบอกซื้อมานานแล้วครับ พอลองแล้วใช้งานได้ครับแกก็เลยให้มาติด แผงให้ทีนี้ผมจะมาลองกับน้ำพุ แกก็มาทำกับน้ำพุนี่แหละครับ ซึ่งนี่มันมีน้ำพุโป๊ะลอยอยู่ตรงนี้ครับเป็นหัวน้ำพุแท้ จากปั๊มไดโว่เนาะจุ่มอยู่ข้างล่างทำเป็น ทุ่นลอยนะครับแต่เป็นปั๊มไดโว่ไฟฟ้านะครับ แต่ตัวนี้เป็นปั๊ม submerse DC นะครับ ทีนี้ผมจะลองต่อหัวน้ำพุดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเอาตัวนี้ลงไปในน้ำก่อนครับ ลงไปในน้ำ ผมจะมาลองกับหัวน้ำพุ6 หุนนะครับเนื่องจาก ตัว1 นิ้วไม่ได้เตรียมเกลียวมานะครับ จะลองกับหัวน้ำพุตัวนี้ ครับ6 หุน พอดีไม่มีคนจับช่วย ยกเบรกเกอร์ให้ปั๊มทำงานก่อนครับ ไปลองกัน นะครับ ผมปรับหัวไว้อย่างนี้ ตอนนี้น้ำออกมาแบบนี้นะครับ จะลองใส่หัวน้ำพุตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ใช้มือปิดไม่ใช่ เกลียวนะครับใช้มือปิดเฉยๆก็ได้อยู่ครับแรงดันน้ำ เคอยู่ครับ หัวน้ำพุปรับหัวได้นะครับ ปรับหัวปรับทรงได้นะครับ สวยอยู่ครับสวยอยู่ ถ้าใส่หมุนเกลียวดีๆก็คงโอเคครับ เนี่ยเป็นพุ่มทรงมันสวยครับ ใช้ได้เลย โอเคครับ ลองปรับให้บานเป็นดอกเห็ดดูสิ มือเดียวครับมือเดียว จะเปียกหรือเปล่าเปียกตัวเอง ผมปรับบานสุด ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับทรงบาน จะเป็นแบบนี้ ไม่สูงครับไม่สูงเตี้ยๆนี่ครับดูด้านบน ครับ ออกแบบนี้ครับน้ำ โอเคครับ ปรับให้เหลี่ยมดีไหมทีนี้ หมุนไม่ได้แล้วมือเดียวโอเคครับ และผ่านไปผ่านมาก็มาแวะ ใช้บริการได้นะครับตอนนี้ก็ กำลังต่อเติมตกแต่ง เพราะยังไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ ก็เตรียมรับบริการ ลูกค้านะครับ เป็นรีสอร์ทของพี่ชายครับ พี่ชายที่นับถือกันนะ ไม่ใช่พี่ชายแท้ๆครับ ภายในพาไปเดินชมนิดนึง ครับ เป็นกองอำนวยการแล้วกันตรงเนี้ยครับ นี่ครับภายในเป็นงานไม้สวยๆครับเคาน์เตอร์ สวยงามครับ ครับแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งไปครับ อยู่บนนั้นหนึ่งแผง ไม่ได้ยึดกับอะไรครับผมวางไว้เฉยๆเปิดกับปั๊มตัวหนึ่งได้ โอเคครับ สนใจก็ อยากมาแวะเวียนเที่ยวก็ ติดต่อผมก็ได้เดี๋ยวผมพามาเป็นไกด์ให้ครับผม โอเคครับ ขอบคุณมาก เนี่ยพี่ชัยครับพี่ชัยเจ้าของสถานที่พี่ตุ๊กครับผม ยินดีก็ มา ใช้บริการได้ครับใกล้แล้วครับใกล้จะเปิดให้บริการนะครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยว พี่ชายเอาท่อมาให้ลอง นี่ไงได้แล้ว เอาท่อมาให้ลองกับหัวน้ำพุเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวได้ลอง ต่อแบบนี้ดูครับ ได้เลยครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวลองหัวน้ำพุกันอีกที